เอาละฮะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยอยู่กับผมเองเต้ย1ลาดู009หนุ่มนะ วันนี้อยู่ในเกม Silly World ตอนนี้เขาเตรียมโหมด Squid Game มาแล้ว แต่ตอนนี้ผมได้เป็นวิธีการเล่นก็ข้าวผมก็รู้หมดแล้วอะ ดูคลิปจากต่างประเทศมา ผมก็เลยลองทดสอบเล่นตามบ้างตอนนี้ผมปลดล็อก skin ประมาณ3 skin แล้ว แต่ผมไม่ใช้หรอก ตัวละครตรงเนี้ย เนี่ยไอตัวแรกตรงเนี้ย ผมดำเนี้ย ผมอยากได้มากเลยหมายเลข4456นะ ผมอยากได้มาก มันคือตัวละครเอกในเรื่องเลยผมนะใน Squid Game เราไม่รอช้ากันเลยนะไปเล่นกันเลย เกมนี้สามารถบรรทุกผู้เล่นได้ประมาณ12คนเหมือนเดิมนะ แต่ไม่มีใครเป็นหุ่นยนต์ เราทุกคน12คนในนี้จะเป็น คนหมดเลย เรื่องของเรื่องอย่าเน็ตช้าก็พอเน็ตช้านี่ผมได้ไม่เก่งเลยนะ พูดก่อนนะ เน็ตผมแรงแต่เวลาอัดคลิปปุ๊บเน็ตช้า เขาทัน ถ้าสีแดงไว้ตรงกลางแปลว่าคนนั้นเราเอง ปึ้งโอเค ไม่มีใครโดน เฮ้ย ทำนี้ผมไม่ชอบเลยอ่ะเพราะมันเสี่ยวตาย โอ้โห เดี๋ยว คนเนี้ยนี่ ก็นะ มันไม่ขยับเลยอ่ะ บอกกันหน้าว่าเวลาตรงเนี้ย เวลาที่ผมรออยู่เนี้ยมันจำกัดมากเลยนะถ้าเวลาหมดใครวิ่งถึงเส้นชัยคนนั้นตายกันหมดเลย คนนี้น่าจะรอดแน่นอนนะ รอดได้ชัวร์ๆแต่ขออย่าให้เวลาหมดก็พอ เฮ้ย เวลาเหลือแค่26วิแล้วไปเร็ว อ้าวคนนั้นชนะเปล่าวะ คนเนี้ย999เนี่ยชนะเปล่า ผมก็ไม่รู้กันนะ แล้วคนนี้จะหัวเราะจะร้องไห้ทำไมเนี่ยแค่เกม ไม่น่ารอดอ่ะไม่น่ารอดไม่น่ารอดไม่น่ารอดไม่มีใครชนะหุ่นยนต์ชนะแทน ลาก่อย ปัง หมดเวลาตูม ผมไม่เคยชนะเขากับนางคลิปผมชนะแต่ตัวนี้ผมชนะ เป็นวินาศนั้นหมด แต่เสียงนี่เอฟเฟกต์เลยนะ หุ่นยนต์นี่ โอเค เข้าเกม เข้าเกมเร็วปกตินะเนี่ย 2 วินาทีเองก็เข้าเกมแล้ว มา เข้าทันก็พอ เพราะเน็ตโคตรช้า เราทำคลิปนี้ เอาเข้าไป เอาเข้าไป โอ้โห โดนทุกคน ทุกคน โอ้โห โดนทุกคน มิ่งการีน่าเกม เข้าไปเร็วๆ โอ้โห เวลานี่อย่างช้า เข้าเกมนี่อย่างช้า เวลาเข้าเกมเนี่ยช้าชิบ แหม เขาดูกันหมดนะ แหม เขาดูมาก่อนเลย นั่นไง เดี๋ยว เข้ามาอีกแล้วอ่ะ ไอ้พี่ ไอ้คนข้างบนเนี่ย สะพายสิฟ้า สะพายเขาเลย สะพายเขาเลย พอได้เขาถึงเส้นชัย สะพายเขาอยู่นี้เลย สะพาย สะพายในการฆ่ากัน สะพายเรียบร้อย โดนแน่ๆ เออ ไม่ชนะว่ะ เย้ ชนะ ได้เงินรางวัล เย้ เย้ ชนะแล้วเว้ย คันอื่นนี่ ชนะหลายรอบ แต่คนอื่นนี่ เนี่ย สีเขียวคันข้างล่างนี่ที่เป็นภายเนี่ย มาอีกแล้ว ก็มีแค่เพียงเท่านี้ผมนะ เดี๋ยวผมจะไปเพียงเท่านี้ผมนะ
Iya.
What the โอเค จบเพียงเท่านี้ผมนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ ผมไปแล้ว บาย